โรงเรียนบ้านคำข่ายินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำข่า สังกัดกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษาสว่างวีระวงศ์2สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 3 ขวบ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 32 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 34 คน รวมมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 46 คน โรงเรียนบ้านคำข่า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ นายชัดชัย อุทา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางธัญรัตน์ หมั่นจิต ครูประจำชั้นอนุบาล 1 ถึง 3 นางสาวปุญญนุช ภูทาคุณานนท์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางวราศินี ต้นประเสริฐ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางเรนู มั่นกตัญญู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายณัชพล มลิวัน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวกนิกา จันอุไร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 นางสาวคณิษฐา สร้อยเสนา ตำแหน่งธุรการโรงเรียน นายทรัพย์สินคงดี ตำแหน่งนักการภารโรง รวมมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 9 คน การเตรียมความพร้อม ด้านบริหารจัดการทั่วไป ผู้บริหารประชุมชี้แจงทำความเข้าใจนโยบาย และจุดเน้นเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2568 ผู้บริหารและครูจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โรงเรียนมีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนมีอาคารสถานที่โต๊ะเก้าอี้ เพียงพอกับการใช้งาน มีความปลอดภัยสะอาด มีความเป็นระเบียบสวยงาม โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน นักเรียนแต่งกายสะอาด มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต สมบูรณ์แข็งแรง นักเรียนมีหนังสือแบบเรียน วัสดุอุปกรณ์การเรียน อาหารกลางวันอาหารเสริมนม ชุดนักเรียน ครบและเพียงพอ การเตรียมความพร้อม การดำเนินงานตามจุดเน้นเป้าหมาย ของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบริหารจัดการด้วยระบบ SMSS เป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีแผนการนิเทศภายใน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะครบทุกสาระการเรียนรู้ โรงเรียนวางแผน PLC ครูมีคู่นิเทศ มีปฏิทิน PLC ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างน้อย 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีการเตรียมพร้อมเครื่องคอมพิวเตอร์ สื่อเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โรงเรียนมีการเตรียมพร้อมในด้านครู อาคารสถานที่สื่ออุปกรณ์ ในการจัดประสบการณ์ ให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อย่างสมดุลเต็มศักยภาพ โรงเรียนมีแนวทางสื่อนวัตกรรม ในการส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น โรงเรียนมีแนวทางสื่อนวัตกรรม ในการส่งเสริม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารของนักเรียน
เอาไหนทำยังไงครับ เอาไหนฝากชี้ เยี่ยมมาก
ครูมีการวางแผนนำผลการประเมินผู้เรียน ONET NT RT และข้อสอบมาตรฐานเขตพื้นที่ไปใช้ในการพัฒนานักเรียน โรงเรียนมีการติดตามประชากรวัยเรียนให้เข้ารับการศึกษาทุกคน โรงเรียนมีแผนมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีการดำเนินงานตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข
เชิญเยี่ยมชม สุขาดี มีความสุขของโรงเรียนบ้านคำข่าไปกันเลย และนี่คือสุขาดี มีความสุขของโรงเรียนบ้านคำข่า
โรงเรียนบ้านคำข่าขอขอบพระคุณ คณะนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 4 เป็นอย่างสูง